โอลีลาวดีค่ะ พี่น้องจ้ามือนี้พามายกสะดุ้งค่ะกับพี่อ้อย พี่อ้อยคนสวยได้แล้วเด้ค่ะ บางหันกดกล้องบ่ทันค่ะ <laughs> กดกล้องไม่ทันโรย บุ้ยคือได้ปลาขาว
เลือกออกเลือกออกปลาขาวตั้งหาก ปลาเข็งหน่อยตั้งหาก
เพิ่นแยกปลาค่ะ อันนี้เป็นปลาเข็งหรือว่าปลาหมออยู่ในนี่ก็สิมีปลาเข็งปลาสลิดค่ะ ตัวนี้สิเป็นปลาขาวปลาขาวปลาขาวมุ่นเนาะ
ปลาขาวมุ่น
จอบเอาได้ค่ะน้ำมันใสหุยมาเร็วมาเร็วมาแล้ว
มาแล้วก็ยกว่าท่าน
ยกบ่ทันค่าเก็บปลาค่ะ <laughs> มือยกค่าเก็บปลาค่ะ โอ้ยออกซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาอีกค่ะ อุ้ยพุ่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพุ่นพุ่นหมู่นั่นกำลังเข้ามา สามอุ้ยปลาสลิดไง อุ้ย
อุ้ยบ่ทัน
บ่ทันโอ้ยซุนไว้โพด
บ่ทันบ่ทันบ่ทัน
ปลาปากใหญ่
แต่ปลาเค็งหน่อยบ่ทันปลาใหญ่ สะอ่อนเว้ย
เดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวก็มาเอาใหม่ใจเย็นๆ ไอ้ตึกสะดุ้งค่ะต้องใจเย็น ใจฮ้อนบ่ได้ บรรยากาศก็ดีดีค่ะ
แดดฮ้อน
เอาคือกลับมาบัดนี้
ไปน้องชิมจ้ะน้องชิมปลาแตก
บ่
ไป
ไป
มันถือกบ่
อ้าวกระถือตัวเขาแย่ใส่อาม่าเรา
โอ้
น้องซิมบ่
อืม
โอ้ก็ดีเถอะวะปลาใหญ่บ่เอ็ม
เออปลาสอย
ตาตาตา
โอ้
หนึ่งสองเส้นสามเส้น
เอาเสียบมันอยู่หม่องใด
เอาน้องซิมใกล้หวยบ้านแหม
หม่องเฮาไปเอ็นบ่
ใกล้หวยบ้านเออ
อยู่หม่องใดก็ถือกแม่นบ่
ได้บ่ บ่รู้ว่าอยู่บ่งใดก็ถือแต่ว่าป่าเดี๋ยวนี้มันป่าน้ำมันลวดเขาน้องสิมน้องใหญ่ๆน่ะ
ไปลองเบิ่งเดี๋ยวไปหับลูกสิมาหา เดี๋ยวมื้อแลงสิเขาไปหา
ไปเด้อ
จ้าจ้า อุ้ยปลาปากใหญ่เสะเดือดออก จุลูจุลูมากกับจุลูจุลูไป ไปบ่
บ่มันไก่ก็ดู เห็นสองตัวมันเด้ง เออแต่มันได้เยอะอยู่ เห็นสองตัว
ได้อยู่ค่ะได้อยู่
แต่มันได้เยอะ เฮ้ย
นั่งตากแดดด้วยค่ะ บรรยากาศก็ดีดีตึกอยู่หนาทอ
ติดบ้านบ่
<laughs> อยู่ไกลๆบ้าน โอ้เขาเจ้าไปน้องสิม เดี๋ยวเอาไม้กันเด้อ ใจเย็นๆเจ็บตูด นั่งขี้หิน
คนแย้มไรวะ
<laughs> กุนแล้ว บ่มีเนื้อ
โอ้ยบุญบุญมากกันขึ้นมาก
มาแล้วบ่
มาแต่บ่ทันได้ยก
ปลาสุดทุ่งปลาสุดทุ่ง
ตัวท่องบ่เอาตัวน้อย
เป็นหยัง บ่เอาไปทอดบ่
ไม่เอา โอ้ยสะดุ้ง้ขาด
โอ สะดุ้งขาดเบิดละค่ะ เขาทอ มันถือกเจ้าบ่ยะนี่โฮม
โอ้ยก็ยังว่าดีเด้ บ่ได้ตั้งให้เพิ่นเด้อตั้งเอาเองทั่ว
<laughs> มันนั่นไป <laughs> ไปใส่แล้วเนาะปลาปากมันนะ ปลาปากไง จะซุ่นสะดุ้งไว้โพดไว้อ่อยว่าหั่น
น้ำเอ้ยเห็นมันเขาเนาะ
มันคือเร็วเถอะฮะ
เร็วเลยเนาะป่ามันไวที่สุดเลยถ้าว่ามันสะดุ้งห่างก็จะเขาสะดุ้งห่างตึกมันจังทัน
ปลามันมาแต่ทางขวามือค่ะนั่นหอมมาอีกแล้วเขาแล้วเขาแล้วยกยกยก
เขาก็ยาตัวเดียว
อุ้ยมันเป็นปลาสลิด
แม่น
โอ้ยแบบหมอไง <laughs> ปลาเขามีการบ่ยกเอาเสย มุ้ยหมูนี่กำลังมา
คนเรียนดีเลยเห็นบ่ เห็นบ่มันมาใต้น้ำในนั่งเห็นดำๆเห็นอยู่บ่
นี่เห็น
คุณไงเยอะแยะเลย
อุ้ยมันเข่าทอเบิดแล้ว
แม่นเป็นยังป่าคือเขาทอวะน้ำแห้ง
บุ้ยบุ้ยบุ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งปลาปากงูบังไงอย่าปากอย่าปาก
มันบอก
อย่าปากอย่าปากอย่า อย่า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 พึ่งอย่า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 เด็ดขาดอย่าเด็ดขาด โอ้ยจะเป็นบ่ฟังความเด้
เบิ่ง